สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะพ่อพระแม่พระทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คุณยายก็จะพาแม่แม่มา หว่านข้าวทำนารอบสองนะคะ คุณแม่ พาคุณตามาหว่านข้าวทำนารอบสองนะคะ แม่แม่ รอบแรกเนี่ย ดูเขาเกิดนะคะ แม่แม่เนี่ย ดูเขาเกิดนะคะ เขาเกิดอันนี้ก็ของคุณยายนะคะ ที่มันเกิดเนี่ย เนี่ยนะคะ ที่เกิดที่ไม่เกิดแม่แม่ดูนะคะ เนี่ย ที่ไม่เกิดแม่แม่ดูนะคะ อันนี้ก็พาคุณตามาหว่านนะคะ 5 ถุงปุ๋ยนะคะ คุณแม่5 ถุงปุ๋ยเนาะนะคะ <laughs> โอ้ หว่านรอบแรกนี่ไม่เกิดนะคะ แม่แม่ดูเขาเกิดเนาะนะคะ ตรงไหนที่เกิดก็เกิดนะคะ ตรงไหนที่ไม่เกิดก็ไม่เกิดมันไม่สวยนะคะ แม่แม่มันไม่เกิดนะคะ ก็เลย พาคุณตามาหว่านนู่นนะคะ ที่มันเกิดนะคะ แม่แม่ ที่ไม่เกิดก็นี่เลยนะคะนู่นไถเขาไถนะคะ คุณแม่ นู่นนะคะ แล้วก็นี่อีกนะคะ แม่แม่จ๋า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แปลงหนึ่งตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่3 แปลงนะคะ ที่ตรงนี้3 แปลงนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ แปลงนี้เสร็จแล้วนะคะ แปลงที่ยังไม่เกิดนี้ก็ หว่านเสร็จแล้วนะคะ นี่ เอารถปั่นเอานะคะนู่นอีกแปลงหนึ่งนะคะ คุณแม่นู่นนะคะ นู่นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่รถไถเขากำลังปั่น แล้วก็นี่อีกแปลงหนึ่งนะคะ คุณแม่ ทางนู้นเกิดทางนี้ไม่เกิดนะคะ ก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณแม่มาทำนาผงกันนะคะ มาทำนาผงกัน รอบสองนะคะ แม่แม่รอบสองนะคะ รอบสอง ก็7 ไร่นะคะ คุณแม่ตรงนี้7 ไร่นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณแม่เนี่ย สู้สองคนตายายเนี่ย ข้าวพันธุ์ก็ไปหายืมเขาก่อนนะคะ คุณแม่ <laughs> ยืมเพื่อนบ้านที่บ้านจินดานะคะ คุณแม่เนี่ยยืมเขาก่อนนะคะ ถ้าว่ามีก็ค่อยไปใช้เขานะคะ คุณแม่ ถ้าไม่มีก็ ต้องให้เขาคะแนนนะคะ ถุงปุ๋ยละ500 คะแนนนะคะ คุณแม่6 ถุงปุ๋ยก็3,000 คะแนนเนาะนะคะสำหรับ ข้าวพันธุ์นะคะ เป็นกำลังใจถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า หว่านข้าวที่ไม่เกิดไอ้เกิดก็เขียวกระจีนู่นนะคะ คุณแม่ อันที่เกิดอันที่ไม่เกิดก็ไม่เกิดเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตากระยายด้วยนะคะ อันนี้ก็ ให้พ่อเที่ยงปู่เที่ยงนะคะก็ดูน้องช้างให้ ก็มาสู้กับคุณตานะคะ โอ้ยลำบากเหลือเกินนะคะคุณแม่พอน้ำมาก็ท่วมนะคะไม่รู้จะทำยังไง คนอื่นก็ทำเราก็ต้องทำนะคะแม่ๆเราก็ต้องทำเนาะไอ้ที่เกิดก็สวยสวยเขียวเขียวนะคะคุณแม่ เป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายด้วยนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ หนึ่งเม้นหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะพ่อพระแม่พระนะคะขออย่าให้ท่วมเลยนะคะ เป็นข้าว มะลิ105นะคะคุณแม่ หวานรอบหนึ่งแล้วก็ไม่เกิดมาหวานรอบสองข้าวเป็นข้าวเม็ดข้าวผงนะคะ ตรงนี้3แปลงนะคะแม่แม่ ตั้งแต่นู่นนะคะคุณแม่นู่นเลยนะคะ นู่นนะคะนี่แปลงหนึ่งนะคะคุณแม่ที่ไม่เกิด นะคะ ที่ไม่เกิดนะคะนู่นกับแปลงหนึ่งนะคะนู่นเห็นไหม รถไถก็เสร็จแล้วแปลงนั้นนะคะแปลงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ3แปลงนะคะแม่ๆตรงนี้3แปลงเนาะ เป็นกำลังใจถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ๆจ๋าถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ1เม้น1ไลค์1กำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณตาด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณแม่อู้ดูทำ ข้าวหกนะคะคุณตาตรงนี้ <laughs> ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ งานข้าวอย่าท่วมเลยเนาะแม่ๆนะคะอย่าท่วมเลยจะมีข้าวฝากแม่ๆนะคะจะมีข้าวฝากแม่ๆบ้างข้าวหอมมะลิ สุรินทร์นะคะ หอมหอมมากเลยอร่อยด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากคุณแม่นะคะขอกำลังใจจากคุณแม่ตากายายมาหวานข้าวนะคะ ขอกำลังใจจากคุณแม่ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณแม่คะ ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ